ถ้าคือแชทมาพิมพ์บอกว่าโก๊สอะแก๊งหัวเมืองนะไม่ได้ซื้อเรื่องเรือแล้วพี่ต้าก็พูดว่าหัวเมืองหรือหัวไปกูเห็นยังมีอยู่ดาวเดียวเลยแก๊งอื่นไปถึง 2 ดาวแล้ว
แม่งตีไม่กี่
ผมก็แค่แบบเอ้ยผมไม่เคยด่า
ไม่ผมก็เลยบอกเฮ้ยโหมันเกินไปแล้วแบบ
อะไร
ตรงนี้ถ้ากูพูดไม่ดีอย่างนี้กูขอโทษจริงๆนะแต่กูจะบอกว่ากูด่าแม่งทุกแก๊งจริงๆแต่ถ้ามึงมองว่ากูไม่สมควรเป็นสภามันก็ถูก
อ่า
กูด่าแม่งทุกแก๊งจริงๆกูเป็นสภาแบบ
ก็คือแกพูดแรงไหมแกก็พูดแรงแกเป็นคนพูดแรงขนาดแก๊งหญิงล้วนอ่ะอย่างสเต็ปโฮเลดี้อ่ะ แกก็พูดเหมือนกัน
แต่สุดท้ายอย่างที่บอกเว้ยกูไม่รู้ว่าสภาในความหมายพวกมึงอ่ะมันควรเป็นยังไงมันควรจะพูดแบบไหนแต่สภาที่พูดจาส้นตีนส้นตีนแบบกูอ่ะในวันที่พวกมึงมีปัญหากูเคยทิ้งเหรอวะ
จำได้ไหม ฮัลโหลครับรถยอดใครอะครับ
เฮ้ย
พี่ต้า vs แก๊ง
พี่ต๊อดพี่ต๊อดพี่ต๊อดแล
ว่า
โกดเขาด่ากันพังละพี่เซฟเมืองหน่อย
น้ำเงินด่วนด่วนด่วน พี่ต้าเดือดด่ากับด่า SMD เอ้ยด่ากับโค้ดปะ ด่ากับโค้ดมาด่วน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 พี่
พี่ตาพี่ เออได้เดี๋ยวไปเออ เอ้ยฮัลโหลน้อง อย่าเพิ่งล็อกพี่ขอยืมแป๊บนึงได้ไหมครับไปเบิกรถเดี๋ยวมาให้
เจอแลนด์มาก็ได้ต่อเดี๋ยวไปเพจ
ได้ครับได้
เออพี่ตอนพี่ผมไปด้วยพี่
มาแลนน้ำเงินก็ได้
ได้ได้ได้
จะไปทะเลาะกันได้ไงเนี่ย อ้าวใหญ่ต้องให้เฮียคิงเนี่ยโทรหาเฮียคิงอ่ะเฉลิมมนต์ทับทิมเทศ โทรหาเฮียคิงเนี่ย เรื่องแบบนี้เว้ยมันต้องถึงเฮียคิงไม่ใช่ของผม เขาหาว่าผมแบบใช้อำนาจในทางที่ผิดอีก แต่ฟังอะฟังได้ คนมองแม่ง กำลังไป เรื่องเกิดจากอะไรอ่ะมีใครรู้บ้างพิมพ์ได้ปะ อย่าอ่านสปายอ่ะเฮีย เรื่องเกิดจากอะไรอ่ะ ไหนไม่เห็นมีนะ นี่อ่ะ นี่นะ โอ้โดนหลอกไอ้เหี้ย อ๋ออยู่นี่
ตอนให้รถ
พี่ไม่รู้ว่ายังไงนะแต่น่าจะเป็นเพราะพวกเอง แกรวมหัวกันคุย แล้ว มีแชท มา
เคลียร์หน่อยพี่เดือดจัดเลยพี่
เฮ้ย
ตอนเดือดเดือดจัดเลยพี่
ตัวหนึ่ง กระเป๋า2627
เรียบร้อยเรียบร้อยเก็บรถ
ครับ
พี่ไม่รู้ว่าเองคุยอะไรกันนะแต่มีแชทอ่ะพิมพ์มาหาพี่ส่วนตัวก็มี
ได้ครับ
ว่ามีการไปพูด เกี่ยวกับสภาเกี่ยวกับการตัดสินของสภาหรือการพูดของพี่ต้า
ครับ
คือแค่นั้นมันก็ชัดเจนแล้วอ่ะ คือพี่มองว่า ถ้าใคร
มาเฮียติดกูนะ
ไม่โอเคกับการทำงานของพี่ต้าหรือของผมอ่ะ ผมว่ามาเป็นแทนก็ได้ คือส่วนตัวผมกับพี่ต้า
เอาง่าย
ก็ทำเต็มที่แล้วอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับพี่วันคือมันไม่ใช่ว่าถ้ากูทำไม่ดีมึงมาเป็นแทนกูเลยมันไม่ใช่ครับพี่แต่สิ่งที่พวกผมที่คุยกันอ่ะถ้าพี่มีเวลาสละเวลาไปย้อนฟังก็ได้นะพี่ว่าตรงไหนที่พวกผมโดนมาหรือว่าอันไหนมันไม่จริงตรงไหนพี่เอามาแย้งได้เลยพี่
คือประเด็นอ่ะพี่ต้าเขาพูดว่า ถ้าพวกเองไปแทงโดยที่ไม่มี story หรือไม่มีปูเรื่องอะไรอ่ะอันนั้นอ่ะเขาขายเลื้อน แต่พวกเองไปตีความกันว่า พี่ต้าด่าพวกเองว่าเลื้อน เนี่ยเรื่องมันมีแค่นี้เว้ยแล้วพวกเองก็ไปคุยกัน 2-3 แก๊งจนแชทมาด่าพี่ต้า
พี่ต้องเข้าใจมุมเมื่อวานด้วยมุมเมื่อวานคือพี่ต้าให้เหตุผลว่าก็พี่ต้าเปลี่ยน mindset แล้วแต่มันก็แบบแล้วก็มาหักหน้าผมแต่ผมก็ไม่ได้อะไรนะ
คือ หลุยคือพี่ไม่เข้าใจอ่ะว่าการที่สภาตัดสินโดยที่ไม่ถูกใจเองอ่ะทำไมมันถึงเป็นเรื่องที่มองว่าหักหน้ากันอ่ะ พี่ไม่เข้าใจอ่ะเรื่องเนี้ย แล้วอย่างนั้นจะมีสภาไว้ทำไมอ่ะ สภาตัดสินไม่ถูกใจเองนิดนึงเองมองว่าหักหน้าคนนู้นคนนี้มองว่าหักหน้า
มันจะบอกงานไม่ได้ดิพี่ก็คือ
อ้าว
สิ่งที่ผมโดนกันมาแล้ววันนี้พี่กลับเปลี่ยนคำแล้วก็มาใช้คำพูดอย่างนี้ใส่ผมยังไงผมก็งงอ่ะ
พี่
ผม
ไอเรื่องพี่ต้าเปลี่ยน mindset อ่ะพี่มองว่าเอ้ย ถ้าพวกเองอ่ะพวกเองก็พูดเองว่าพวกเองให้เกียรติพี่ต้าถูกต้องไหมแล้วการที่พี่ต้าเปลี่ยน mindset ทำไมเองไม่เคารพการตัดสินใจของพี่ต้าล่ะ
ผมก็พูดอยู่ว่าพวกผมไม่ได้แบบว่าติดตรงไหนที่จะเปลี่ยน
ถ้า
mindset แล้วเมืองมันจะเดินไปข้างหน้าแต่เพียงแค่ว่ามาตรฐานการตัดสินทุกวันเนี้ยพี่คิดว่ามันมีเพียงพอหรือยังพี่
ไม่เป็นไรพี่พอสพี่พอ
มันไม่มีแบบว่าชัดเจน
มาตรฐาน
สพี่พอส
อะบางเรื่องมันเป็นแบบนี้แต่อีกเรื่องมันเป็นอีกแบบ
เองคือทางเราอ่ะเราบอกว่ามาตรฐานการตัดสินมันเพียงพอหรือเปล่าแต่กลับกันทำไมอ่ะถ้าพูดกันแบบเอาตรงๆนะคู่เองกับเอสไอทิปเปอร์เอสอ่ะพูดกันคนละแบบทิปเปอร์เอสโอเคกับการตัดสินแต่เองไม่โอเค
พี่พอสพี่พอสไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
อย่างนี้สภาจะไปทางไหนอ่ะ
ใช่ครับพี่แล้วผมไม่ได้มอง
ถูกไหม
มันไม่ใช่มันก็อยู่ที่ว่าตรงนั้นพี่สมเหตุสมผลไหมดีกว่าครับพี่ถ้าผมไม่พอใจแต่ถ้ามันสมเหตุสมผล
ว่าพี่
แล้ว
มันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
ตรงแล้วในเรื่องนี้เองมองว่าไม่สมเหตุสมผลยังไงอ่ะหมายถึงไอ story ที่ตัดสินล่าสุดอ่ะ ของเองกับทิปเปอร์เอสมันไม่สมเหตุสมผลยังไงอ่ะ
เพราะเมื่อก่อนมันเคยมีคนโดนเพราะเรื่องนี้ครับพี่
ใช่ครับ มันเคยมีคนโดนไงครับพี่
คือ พี่ต้าเคยพูดกับผมนะว่า พวกกูเนี่ยไม่ใช่หุ่นยนต์ขอใช้คำว่ากูแล้วกันนะพวกกูเนี่ยไม่ใช่หุ่นยนต์เมื่อก่อนมันยังไงไม่รู้เว้ยแต่คือถ้าจะเอาแต่เมื่อก่อน มาตัดสินน่ะมันก็ไม่ได้หรือเปล่า มันก็ดูแปลกๆไปหน่อยถ้าจะเอาแต่เรื่องเมื่อก่อนอ่ะ
พี่ว่าพี่อยากจะคุยเรื่องนี้ก่อนไอ้ที่พี่ตั้มมาแล้วบอกว่าผมมาด่าหน้า stream ผมไม่ได้ด่านะครับพี่คือแชทอะมันไปปลุกปั่นพี่ต้าแล้วพี่ต้าด่าผมด่าแก๊งผมว่าแก๊งหัวควยแก๊ง
คือ เข้าใจ เองบอกว่าไม่ได้ด่า
ใช่จู่ๆพี่มาถึงพี่ก็ใส่ไม่รู้คนดูเขาไปพูดอะไรนะว่าเฮ้ยมันขึ้น
มีแค่ดาวเดียวเงี้ยผมก็เสียความรู้สึกครับพี่อันนี้ผมไม่ได้ด่า
stream ด่ามึงหรืออะไรแต่เนื้อหาพี่เดี๋ยวดูในไหนก็ได้ครับย้อนหลังก็ได้เดี๋ยวผมเปิดไว้หรือว่าอะไร คือผมพูดถึงมุมแค่พวกผมโดนแล้วก็รู้สึกแย่แค่นั้นเลย
เรื่องตัดสินพวกผมไม่ได้ mention ถึงนะเพราะว่าผมก็ยืนยันว่า
ใช่
คือพี่ไม่ได้ด่าพวกผมโดยตรง
พอพี่ตัดสินไปแล้วผมก็ทำอะไรกันไม่ได้อะ
เองบอกว่าเองไม่ได้ mention ถึงการตัดสินเข้าใจแต่เองบอกว่าอะไรนะเอง ไม่โอเคกับการตัดสินเหรอหรือยังไง ถูกไหมเองบอกเองคุยกันเรื่องที่ว่าไม่โอเคกับการตัดสิน
ไอเรื่อง ไอเรื่องการตัดสินมันคือมันก็ต้องมีคนถูกใจกับคนไม่ถูกใจอยู่แล้วครับพี่แต่ว่าพอยหลักที่เราคุยกันตรงเนี้ยคือพวกผมเสียความรู้สึกที่โดนว่าอย่างนั้นครับ
โดนว่าเลื้อนน่ะเหรอคำว่าเลื้อนใช่ไหมที่เองจะสื่อ
ไม่ครับที่แบบ ที่แชทปลุกปั่นหรือว่าอะไรก็ตามอะครับที่ผมได้ยินมาทั้งหมดอะครับ
ไอ้ตรงนั้นผมหมายถึงว่าเป็นเรื่องแรกที่ผมรู้สึกไม่ดีแต่หมายถึงว่าไอ้เรื่องที่ผมมาขึ้น stream พูดอะไรอยู่เนี่ยพี่คือเรื่องที่ผม ออกเมืองแล้วครับไปนั่งฟังของพี่ต้ามาครับ
ก็คือแชทมาพิมพ์บอกว่าโก๊สอะแก๊งหัวเมืองนะไม่ได้ซื้อเรื่องเลือนๆแล้วพี่ต้าก็พูดว่าหัวเมืองหรือหัวควยกูเห็นยังมีอยู่ดาวเดียวเลยแก๊งอื่นไปถึงสองดาวแล้ว
แม่งตีไม่กี่อยู่ story แก๊งอื่นเนี่ยให้กูเปิดชีตไหม
ผมก็แค่แบบ ผมก็แค่แบบเอ้ยผมไม่เคยด่า
ไม่ผมก็เลยบอกเฮ้ยโหมันเกินไปแล้วแบบ
อะไรขนาดนี้
คือ
หลายๆอย่างครับพี่
จะบอกอย่างนี้ที่พวกเองบอกว่าพวกเองไม่เคยด่าสภา พี่เห็นด้วยแค่ครึ่งเดียวนะ ที่พวกนี้เลยหนึ่งเลย เองไม่ด่าจริงเองไม่ได้ใช้คำหยาบไม่เถียงเว้ยแต่การที่เองรวมตัวกันสองสามแก๊ง แล้วพูดกันออก stream เรื่องการตัดสินของพี่ต้าหรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่แค่นี้มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับด่าแล้วอ่ะ คือ ถ้าเองไม่โอเคหรืออะไรอ่ะ ทำไมเองไม่ลองมาคุยกับพี่ต้าส่วนตัวดู ไม่ใช่ว่าไปยืนกันสองสามแก๊งแล้วก็ไปพูดออก stream แบบนั้นอ่ะ ก็กลับกันอ่ะพอพี่ต้าพูดออกมามั่งพวกเองก็ไม่โอเคถูกต้องไหมก็เหมือนกันอ่ะพวกเองไปพูดกันพี่ต้าก็ไม่โอเคเหมือนกัน มันต่างกันตรงไหนอ่ะ
แต่สิ่งที่จะสื่อคือก็อย่างที่ผมบอกคือเขาก็เป็นผู้มีวุฒิภาวะแล้วกันครับพี่แล้วก็เป็นบุคคล
แล้วเราไม่มีเหรอ
มันบริบทมันต่างกันครับพี่ผมเป็นผู้โดนกระทำแล้วก็เป็นผู้เล่นในเมืองเนี่ยครับพี่ผมมีสิทธิ์จะวิพากษ์วิจารณ์ของสภาครับแต่สภา
เอา แล้วทำ
มันถูกแล้วเหรอพี่ที่จะใช้คำพูดกับผู้เล่นหรือว่า
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย
แก๊งแบบนี้
เฮ้ย
เรือนครับเรือนครับแบนหน่อยครับแบนหน่อยครับแบนหน่อย
แบนหน่อยแบนหน่อย
เหลือ
โอ้
โหลไอ้เหี้ยควายเด็กเหี้ยพ่อแม่มึงไม่สั่งสอนไหนไอ้สัตว์
เอาเลยครับเอาเลย
เลื่อนหาพ่อมึงเนี่ย
แม่มึงตาย
คือ
อย่างที่ผมบอกครับ
คือ คืออย่างนี้คือเองบอกว่า ต้องไหมแล้วพวกพี่ไม่ใช่ผู้เล่นเหรอ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียโอ้ยไอ้เฮีย ผมไม่อยาก toxic นะผมไว้หน้าสภาอยู่ผม
เลื่อนหาแม่มึงเหรอ
มันก็
ไม่อยาก toxic
เลื่อนหาแม่มึงเหรอเลื่อนหาแม่มึงเหรอลูกจอก
น่าจะเป็นแบบว่า มันก็น่าจะตีความแตกนะครับพี่วันว่าพี่เป็นถึงสภาซึ่งคำพูดมันใช้เหมือนผู้เล่นไม่ได้อยู่แล้วครับพี่แบบ
คือ ถ้า โอ้โห แล้วเวลาที่แล้ว
ทุกอย่างพี่ก็ต้อง save ผู้เล่นทุกคนที่ไม่ใช่แก๊งผมมันก็ต้อง save เหมือนกันนะครับพี่
เอาแล้วเวลาโอ้โหแล้วจะพูดยังไงดีล่ะแล้วเวลาผู้เล่นพูดไม่ดีกับสภาสภาทำอะไรได้มั่งอ่ะสภาก็ต้องได้แต่เก็บไว้ถูกต้องไหม
งั้นอันนี้ผมขอถามพี่ว่าหน่อยนะพี่แล้วพี่คิดว่าการที่พี่ต้าพูดอย่างนี้เป็นสิ่งที่ถูก ไหมครับพี่
พี่ไม่ได้บอกว่าถูกหรือไม่ถูกเว้ย คือเรื่องที่พี่ต้าพูดถ้าเองหมายถึงใน stream นะ
ครับ
เรื่องนั้นก็ต้องไปคุยกับพี่ต้าอีกทีนึงว่าเอ้ย
นี่กูอธิบายแบบนี้มันอ่ะพิมพ์ว่า แก๊งหัวเมืองเล่นรู้เรื่องอยู่แล้วเว้ยกูก็เลยด่ามันบอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยแก๊งหัวเมืองหัวเมืองหัวคุ้ยกูด่าอย่างงี้ ไอ้เหี้ยหัวเมืองเหี้ยอะไร มึงดังดาวเดียวอยู่เลยกูเปิดชี้มันดู
นั่นแหละพี่ตาพี่น่าเป็นเรื่องคำพูดมากกว่าพี่อะ
ถูกพี่แต่สิ่งที่สื่อใช่เป็นเรื่องคำพูดมากกว่าครับพี่
นั่นแหละพี่ชาย
ผมก็แบบ ไอผมก็ งอมอ่ะพี่ตอนนั้นก็ผมอ่ะถ้า
ส่วนมึงอ่ะมองว่ากูหักหน้ามึงตลอดเลยไอ้ที่กู
แต่ผม
แล้วก็เมื่อกี
พูดตลอดเว้ย้
มาพี่ก็กาดด่ามาเลยแล้วโห
เออ พี่มาผมก็ไม่รู้ว่าคือ พี่เปลี่ยน mindset ผมก็ไม่อะไรผมก็ยอมรับตัดสินพี่เลยตอนนั้นผมไม่ได้แย้งเลยอะไรเลย
มันไม่ใช่เหมือน mindset ไอ้สัตว์มันไม่ใช่ว่าแบบรอบที่แล้วที่แบบว่าเขาดึงพวกมึงมามึงโดนไอ้เคนจิยืนเดินหนีไม่อยากคุยโดนมันไม่ใช่แล้วเว้ยหลุยมันจะมึงให้เป็นแบบนั้นอีกหรอ
ไม่ผมเข้าใจครับพี่
ไอ้ ผมขอพูดไอ้เรื่องแบบไอ้เรื่องที่เปลี่ยนกฎบางอย่างอะผมเข้าใจได้นะถ้าแบบต่อยผิดต่อยกันเล่นแล้วเอาไปซื้อเรื่องเงี้ยผมเข้าใจแต่ว่าเรื่องเนี้ยผมมองว่า มันไม่ควรนะครับมันควรจะตีได้เพราะว่ามัน ยังไงอะ
เขือพี่ยกตัวอย่างเช่ารถน้องเมื่อก่อนเวลามีลี่กันอะเองมาเช่ารถกันที่สภาเยอะแยะกันลืมล่ำแล้วมันไม่ตีกันเละเหรอน้อง
อันมันไม่เหมือนกันดิพี่
ลี่หนึ่งเองเช่ารถกันกี่คัน
เอา
ไอ้เช่ารถพอเข้าใจพี่รถประมูลดิมันเป็นรถนั่นเปล่ามันเรียก
และในกรณีของการที่เทรดไปเทรดช่วยเทรดกันเงี้ยไม่งั้นสภาก็ยกเลิกการเทรด 1M แม่งจบเลยเว้ย
แต่ว่าให้ยืมรถประมูลมันก็เคยมีตีจริงๆนะพี่
แต่ว่าก็เป็นพวกเราเองนั่นแหละที่ยินดีอยากจะให้ทำกันเองก็คือถึงบอกไงว่ามันยืมหรือมันเช่าหรือมันควรจะเป็นอย่างนั้นไหมพี่ขอไปคุยกับคิงออนพี่ได้พูดไหม อ่ะถูกไหมถูกพูดเองก็เดินมาแล้วแต่แน่นอนว่าพวกเองอาจจะการวิจารณ์ของพวกเองมัน
ครับ อันนี้ถูกพี่อันนี้ถูก